เฮ้ย ก็ต้องกราบสวัสดีน้องเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora.
brees channel นะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมนะคลิปนี้นะครับพี่เกมมาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟเลยแล้วก็จะมาสุ่มนะครับผมอ่าสุ่มกิจกรรมตู้สุ่มแปดครั้งในส่วนกิจกรรม cobra นั่นเองนะครับเป็นหมัดนะครับผมเออทุบลงพื้นนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยในคลิปนี้ก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ มาสุ่มให้ดูว่าจะหมดกันกี่เพชรนะครับต้องใช้สูตรไหนนะครับเออถึงจะออกง่ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่า ต้องมาดูคลิปพี่ก่อนนะครับผมก็ไปตัดสินใจอ่าเติมสุ่มเติมแบบเออสุ่มกันนะครับผมเออ นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูว่ามันหมดกี่เพชรนะครับมันออกง่ายหรือออกยากนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็มีกิจกรรมแจกเพชรกันด้วยนะครับที่พี่บอกเมื่อวานเลยนะครับใครที่คอมเมนต์ไว้นะครับมาลุ้นคลิปนี้ได้เลยนะครับใครที่คอมเมนต์แฮชแท็กใส่แฮชแท็ก
Chegou a hora. Solta o som.
brees channel นะครับแล้วก็อ่า ยู ไอ ดี ตัวเองนะครับชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอ่าพี่จะเอามาสุ่มนะครับมาเดี๋ยวพี่ไปสุ่มแจกกันเลยดีกว่านะครับผมที่คอมเมนต์เมื่อวานเนาะอ่าก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อย หกสิบแปดคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพี่เอาสักอ่าสองรางวัลแล้วกันนะครับสุ่มแจกสองรางวัลแล้วกันคนแรกไม่ได้นะครับก็ไม่มีชื่อเฟซมานะครับไม่มีชื่อเฟซมาเนาะคนที่สองก็ไม่ได้นะครับผมนะ <laughs> ทำไมไม่เม้นมาเนี่ยนะครับคนต่อไปครับผมอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ทำไมมันค้างนานจังเนี่ย คนต่อไปไม่ได้นะครับผมเฮ้ยทำไมมันมายากอย่างเงี้ย มาคนต่อไปอ่าเรียบร้อยนี่ได้นะครับผมอ่าก็มี ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็มีชื่อเฟซนะครับมาเดี๋ยวพี่ใส่ให้เลยนะครับปุ๊บอ่าเข้าสู่ระบบปุ๊บ อ่าเรียบร้อยเป็นน้อง ดี เจ เจ็ด นะครับผมนี่สองสามห้าเจ็ดนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอ อ่าเข้าแอป AirPay ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะสแกนอ่าอันนี้เลยนะครับผมสแกน เติมให้เลยนะครับไวดีนะครับผมสำหรับแอป AirPay นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีสแกนนะครับเราสแกนไปปุ๊บนี่ปุ๊บสแกนปั๊บแล้วก็กดอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมในส่วนขั้นตอนนี้เนาะอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเรียบร้อยนี่เลยก็ได้รับเพชรไปแล้วหกสิบแปดเพชรฟรีๆเลยสำหรับน้องดีเจเกตสองสามห้าเจ็ดนั่นเองนะครับมาเราไปสุ่มคนต่อไปกันเลยนะครับในส่วนคนที่สองในคลิปนี้นะครับมาคนสุดท้ายในคลิปนี้แหละนะครับปุ๊บอ่ามาเลขสองเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่ให้ครบนะครับผมต้องใส่ให้ครบนะครับถ้าใครใส่ไม่ครบก็คือไม่ได้นะครับน้องคนนี้ไม่บอกชื่อเฟซมานะครับก็ไม่ได้นะครับต้องใส่ระบุชัดเจนนะครับผมต้องระบุให้ชัดเจนนะครับอ่าน้องคนนี้ได้นะครับน้องไหมวาลานั่นเองนะครับนี่มีชื่อเฟซแล้วก็มี ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็ แฮชแท็ก brees channel กันด้วยพี่หล่อเท่ครับขอบคุณครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่ขอสู่ระบบก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกเลยนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับก็ทำตามกติกาแบบเต็มระบบเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จัดการให้นะครับผมสำหรับน้อง อมจูนะครับ <laughs> โคตรสุดชื่อรหัสโคตรสุดเฮ้ยโอ้โหสุดเกิน โอเคนะครับเมื่อกี้ก็ผิดพลาดไปเล็กน้อยนะครับผม เมื่อกี้สแกนไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะนี่เลยซื้อเป็นบัตรกรีน่ามาเลยนะครับมาโอเคใส่ให้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บเดี๋ยวรอสักครู่เรียบร้อยนี่เลยนะครับสำหรับน้องอมจิ๋วนะครับผม <laughs> ชื่อรหัสโคตรเท่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแจกเพชรนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่กำลัง นะครับอยากสุ่มนะครับเว็บสุ่มใหม่เลยนะครับผมก็คือ มีเกมสุ่มแบบว่าสุ่ม wallet ด้วยนะครับโอ้โหรุ่นรับ wallet คูณสองคูณห้าคูณสิบเลยนะครับคูณสิบห้าก็มีนะครับผมเออนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเป็นเว็บเติมฟรี ดอทคอม นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนเล่นนะว่าเล่นยังไงออกง่ายจริงๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับใครที่ตามหา wallet นะครับ wallet ไว้เติมเพชรไว้ ซื้อเพชรอะไรต่างๆนะครับได้หมดเลยแล้วก็พี่ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บเติมเพชร Free Fire นะครับลิงก์เพจใต้คลิปนี้เลยชื่อเพจว่า Bishop รับเติมเพชร Free Fire นั่นเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีจากช่อง brees Channel เลยนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมตู้สุ่มแปดครั้งนะครับผมในส่วนชุดคอปป้าที่มาใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็ท่าทางใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของฟรีเนี่ยก็จะเป็นในส่วนเสื้อนะครับผมเสื้อตัวละครใหม่นะครับเสื้อ อ่าสกายเลอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีรับนั่นเองนะครับก็ก่อนจะไปดูกันนะครับเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมในส่วนที่เข้ามาใหม่ก่อนว่า มีอะไรกันบ้างเนาะอ่าในส่วนที่มาใหม่นี่นะครับเป็นในส่วนกิจกรรมตัวนี้นะครับนี่เป็นกิจกรรมร้านค้าโมโคในตอนนะครับย้อนรอยวันวานเองนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนชุดเก่านั่นแหละนะครับผมชุดเก่าที่ จี เอ็ม เอากลับมาในส่วนตู้สุ่มตรงนี้นะครับพี่ก็สุ่มไปแล้วหนึ่งทีนะครับก็ได้เป็นในส่วนกล่องนะครับพี่ให้เดาเลยครั้งต่อไปนั้นก็น่าจะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมแล้วก็ คูปองสองอันนะครับแล้วค่อยมาออกตรงนี้นะครับผมในส่วนเพชรเนี่ยค่อนข้างใช้เยอะเลยทีเดียวนะครับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ มาสุ่มมาซื้อได้นะครับผมในส่วนกิจกรรมนี้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีชุดแบบนี้นะครับเห็นไหมตามรูปนี้นะครับก็มาสุ่มกันได้นะครับผมในส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรม S ก็ยังไม่หมดนะครับใครที่ตามหาโค้ดอยู่ก็ลอง ไปหาซื้อตามกลุ่มได้นะครับหรือว่า อ่าซื้อขวดมากินเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่า พี่แนะนำไปซื้อในกลุ่มดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้ากินเนี่ยมันมันเยอะไปนะครับ <laughs> มันเยอะไปแล้วก็มันอาจเสียสุขภาพได้นะครับอันนี้พี่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมกินพอประมาณพอนะครับส่วนการไปซื้อโค้ดเนี่ยก็คือ ก็ดูด้วยเครดิตด้วยนะครับแนะนำให้ผ่านกลางนะครับเพราะว่าคนโกงมันเยอะนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับมาสำหรับกิจกรรมมาใหม่ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมอันนี้ก็นานแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนอื่นมีอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ ในส่วนวันนี้เอ้ยวันนี้แหละพรุ่งนี้เอ้ยวันนี้ ก็มีกิจกรรมรับของฟรีด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับนี่นะครับในส่วนกิจกรรมตรงนี้อ่านี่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 นะครับผมก็คือวันนี้เลยนะวันที่หกนะครับวันที่หก อ่าบ่ายสองนะครับเวลาบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับก็คือ like and share นะครับผมดูไลฟ์สดครบนะครับผมอ่ารับไอเทมฟรีๆไปเลยนะก็คือ like and share ครบ หนึ่งพัน like and share รับตั๋ว diamond royal นะครับผมยกเซิร์ฟครับแล้วก็ like and share ครบอ่า ห้าพัน นะครับผมได้รับกล่องแห่งชัยชนะก็คือมีในส่วนเซตชุดต่างๆเนี่ยห้าเซตชุดที่พี่รีวิวไปเมื่อวานนะครับนี่เป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับก็จะแจกฟรีๆยกเซิร์ฟเหมือนกันนะครับแล้วก็ like and share นะครับครบ หนึ่งหมื่น นะครับรับเป็นกล่องแห่งความสมดุลนะครับนี่เป็นกล่องตัวนี้นะครับนี่นะครับในส่วนกิจกรรม Hot Shot สองนั่นเองนะครับนี่ก็มีไลฟ์สดนะครับวันนี้เลยนะครับเวลาบ่ายสองเป็นต้นไปก็อย่าลืมไปดูช่วยกันด้วยนะครับเพื่อจะรับของฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับบ่ายสองเป็นต้นไปเหมือนกันกิจกรรมเดียวกันเด๊ะนะครับผมพบกับนะครับลดราคาไอเทมผ่านไลฟ์ผ่านไลฟ์เท่านั้นนะครับน้องๆต้องไปดูไลฟ์นะครับสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้างนะก็จะมีในส่วน อ่าบัตรสร้างห้องนะครับ airboard นะครับอันนี้น่าจะเป็นระเบิดหรือกระเป๋าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีท่าทางด้วยนะครับโอ้โหโคตรสุดนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะลดโคตรเยอะนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็รอชมในไลฟ์สดพร้อมกันได้เลยนะครับบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับวันนี้เลยนะครับในส่วน กิจกรรมนะครับ Hot Shot สอง นั่นเองนะครับผมทางเพจ Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับผมมาโอเคพี่ว่าเราเสียเวลามามากแล้วเดี๋ยวพี่ขอรับเพชรก่อนเลยแล้วกันนะครับวันนี้พี่มีทุน ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะเจ็ดร้อยนะครับผมดูซิว่าจะได้หรือเปล่าว่าจะออกง่ายหรือเปล่านะครับผมเนาะอ่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่ยังไงก็เติมเอาแน่นอนนะครับสำหรับอ่าเซตนี้นะครับเป็นชุดแล้วก็ท่าทางนั่นเองนะครับเพื่อจะอัปเดตท่าทางใหม่ด้วยนะครับโอเค เราไปสุ่มกันเลยดีกว่าก่อนจะสุ่มพี่ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมพี่ขอคนละหนึ่งไลค์ตอนนี้เลยนะครับถ้ากดไลค์แล้วเราไปดูกันเลย
โอเคนะครับผมกิจกรรมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับในส่วน ในส่วนตู้สุ่มนะครับแปดครั้งนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนชุดนะครับนี่เป็นชุดตัวนี้นะครับนี่เป็นไง นะแพ็ค cobra นั่นเองนะครับผมอ่าสปิริเตอร์นั่นเองนะครับอย่างเท่ดูดิ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแล้วก็มีในส่วนนี่เป็นลายสักตรงหน้านะครับแล้วก็มีตาแดงๆด้วยนะครับอืมอย่างเท่ แล้วก็มีในส่วนท่าทางนะครับนี่นะครับกาวพันนั่นเองนะครับผมปึ๊บประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทางนะครับแล้วก็ ในส่วนตู้สุ่มก็จะให้เลือกออกสองอย่างนั่นเองนะครับพี่ขอเลือกเป็น อ่าอันนี้ออกแล้วกันเพราะว่ามีแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนเอ่ออันไหนออกอีกวะ อื อันนี้แล้วกันนะครับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับปึ๊บออกไปนะครับปึ๊บอ่าโอเคก็เริ่มที่สิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับผมสิบเก้าแล้วก็ไปสี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับสี่เก้าเก้า ห้าเก้า หกเก้าเก้านั่นเองนะครับประมาณ สองพัน สองพัน กว่าเตรียมไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ดวงไม่ดีนะครับผม นะครับมาโอเคพี่เริ่มสุ่มมาเลยกดไปที่ท่าทางนะครับ วันนี้พี่มาเอาท่าทางแล้วก็ตรงนี้นะครับอยากได้มากมา งบมีอยู่ พันเจ็ดร้อย นะครับผมถ้าหมด พันเจ็ดร้อย ไม่ได้อะไรชิ้นใหญ่เป็นอันนะครับผมก็พี่ไม่แนะนำให้สุ่มนะครับผมเนาะมาเริ่มครั้งแรกครับผมไปเลยปึ๊บ ไปยืนยันไปครับผมที่สิบเก้าเพชร ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมมา มา โอ้โหล่ม เกลือจัด กดไปที่ท่าทางครับผมกดไปที่ท่าทางย้ำๆไปสี่สิบเก้าเพชร เฮ้ยลายสักอย่าได้ลายสักเฮ้ยเฮ้ย กล่องสุ่ม skin ปืนเปิดทิ้ง เฮ้ยออกยากว่ะออกยากว่ะพี่ไปสองทีแล้ว กด ตอนนี้เอาลองลองชุดแล้วกันปึ๊บไปปึ๊บ มาเฮ้ยเหมือนจะได้ท่าทาง เหรอ อ้าวเกลืออีกแล้วร้อยเก้าเก้าทีเนี้ย ต้องมาแหละต้องมาแล้วร้อยเก้าเก้าต้องมาแล้วท่าทางต้องมาแล้วว่ะพี่ว่าต้องมาแล้วว่ะ เอ้ยโอ้โหกล่อง เกิน พี่ว่าต้องมาแล้วว่ะ สักอันเถอะท่าทาง โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นไง ได้ลายสักมาแล้วลายสักมาแล้วครับผม พี่ไม่อยากได้อันเนี้ยดูดิเหลืออยู่เก้าร้อยเพชรพี่อยากได้ท่าทางขอร้องขอร้องขอร้องเฮ้ยเราต้องกดตัวนี้ กดที่เราจะไม่เอาไปเปิดพึบ พี่อยากได้ท่าทางโอ้ว่าแล้ว เฮ้ย โอ้ตกใจหมด บ้าเออ ท่าทางต้องเป็นของข้า ขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งร้อยโอเคมาพี่ก็เติมมาเรียบร้อยนะครับนี่ได้อีกทีนึงมาพี่ขออีกทีเดียว เอาอะไรได้หมดตอนเนี้ย แต่อยากได้ท่าทางว่ะ ไม่อยากได้ชุดเท่าไหร่ว่ะมา ห้าเก้าเก้าครั้งสุดท้าย ไป โอ้โหเรียบร้อยได้ชุด โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้มาเรียบร้อยนะครับเป็นแพ็คคอปปาสปลิตเตอร์นะครับผมนี่อย่างเท่ โอ้โหโอเคก็จะประมาณนี้นะครับนี่อย่างเท่ครับผมกดเปิดไปเลย ปึ๊บเรียบร้อย ใช้ทันทีไปเลยครับผมโอ้โหอย่างเท่เหลือท่าทางโอ้โห
ก็โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับตู้สุ่มแปดครั้งนะครับ หลายคนก็เกลือหลาย
Chihuahua,
คนก็ไม่เกลือนะครับผมลองเอาสูตรพี่ไปใช้ดูนะครับ
Salt
อาจจะได้ผลนะครับผมเอออาจจะได้ผลอาจจะทีเดียวออกอาจจะสองทีออกก็ได้นะครับ ผมลองเอาไปใช้ดูนะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยก็ใช้เพชรประมาณ สองพัน ต้นๆ สองพัน กว่าเลยนะครับอ่าใครที่มีเพชรเยอะเนี่ยก็มาสุ่มได้เลยใครที่ยังไม่มีเพชรเนี่ยนะครับหรือว่าเพชรน้อยเนี่ยพี่แนะนำนะครับผมเว็บนี้เลย
Chihuahua,
เว็บเติมฟรี
Salt
ดอทคอม นะครับมีเกมมากมายให้สุ่มเพชรสุ่มบัตรการีน่าสุ่มโอ้โหเยอะแยะจริงนะสำหรับเว็บนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมบอกเลยบอกดีจึงบอกต่อนะครับผมอ่านะครับหลายคนบอกว่าสุดๆออกง่ายสุดๆออกง่ายในประเทศไทยเลยนะครับออกง่ายสุดในประเทศไทยเลยนะครับเป็นเว็บที่ดีที่สุดเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกฟรีๆแบบต้นคลิปเลยแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับครบ
Chihuahua, Salt
หนึ่งหมื่น วิวนะครับพี่จะแจกบัตรกาลิน่าเลขบัตรกาลิน่าสองรางวัลใต้คลิปเลยแล้วก็ถ้าครบ แปดร้อยไลค์ย้ำว่าแปดร้อยไลค์พี่จะแจกโค้ดนะครับ S นะครับแจกโค้ด S Cola จำนวนสี่โค้ดเลยนะครับจำนวนสี่โค้ดแจกกันไปฟรีๆเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ
Chihuahua, Salt.